สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัสน่าสะสมนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเป็นแคคตัสสายพันธุ์ไหนเรามาดูกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ดอกของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ สวยงามนะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าช้างนะคะ เป็นชื่อเรียกทั่วๆไปที่ติดปากกันทั่วๆไปนะคะ ช้างเนี่ยเป็นไม้ที่ ดอกของเขามีขนาดใหญ่แล้วก็สีฉูดฉาดสวยงามนะคะ สวยมากนะคะสำหรับช้าง ลักษณะทรงต้นของเขาก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเต้ายื่นออกมาแบบนี้นะคะ ทั่วต้นเลย แล้วก็ลักษณะหนามของเขาก็จะ ขึ้นบนยอดของเต้าตรงนี้นะคะ หนามของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเล็บเหยี่ยวนะคะ แล้วก็ดอกของเขาก็จะออกเป็นกระจุกอยู่บนหัวยอดสุดของเขาแบบนี้นะคะ ดอกของเขาเนี่ยสามารถออกได้หลายๆดอกในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ต้นนี้ยังอายุยังน้อยนะคะ เขาก็จะออกดอกได้ดอกเดียวเนาะ แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ช้างนะคะ ก็คือสามารถขยายได้2วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการชำหน่อแล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ สีดอกของช้างเนี่ยมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเฉดสีไล่ระดับสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม้เมล็ดแต่ละชุดเนี่ยสีดอกก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ แต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การชำหน่อนะคะ หน่อของเขานะคะก็จะแตกออกมาจากตรงนี้นะคะ จากเต้าตรงนี้เหนือหนามของเขานะคะ แบบนี้นะคะ พอหน่อของเขาโตได้ประมาณเซนหนึ่งเราก็สามารถเอาไปชำได้แล้วนะคะ เซนกว่า 2 เซนก็ได้แล้วแต่ว่าเรารีบหรือเปล่านะคะ เกสรของเขานะคะ จะเป็นเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ ล้อมรอบด้วยเกสรตัวผู้นะคะ ดอกช้างเนี่ย เป็นดอกที่ผสมค่อนข้างง่ายนะคะ ดอกแคคตัสหรือว่าดอกอะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเกสรตัวเมียอยู่เหนือเกสรตัวผู้นะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียบานสวยเนี่ย ก็คือเวลาเราผสมเนี่ยจะติดง่ายมากนะคะ สำหรับช้างก็คือติดง่ายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อีก2ต้นนะคะ เราจะดูทรงหนามของเขานะคะ ทรงหนามของช้างเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ หลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ สายพันธุ์บางสายพันธุ์ หนามของเขาก็จะสั้นนะคะ แต่ว่าบางสายพันธุ์หนามของเขาก็จะยาวนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ หนามของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะคะ ค่อนข้างเล็กค่อนข้างสั้นนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งที่หนามของเขาค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ต้นนี้นะคะ หนามของเขาค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ใหญ่ยาวแล้วก็โค้งงอนะคะ ก็อยู่ที่เป็นลักษณะพิเศษของแต่ละต้นนะคะ แล้วก็ บางต้นหน่อก็ดก บางต้นหน่อก็ไม่ดกนะคะ อาจจะอยู่ที่สายพันธุ์ด้วย ซึ่งตรงนี้มุมเกษตรก็ไม่ได้ ศึกษาเจาะลึกในรายละเอียดนะคะ หน่อพวกนี้นะคะ สามารถเด็ดไปชำได้แล้วนะคะ สำหรับช้างนะคะ หน่อของเขาจะติดง่ายนะคะ เวลาเราเอาไปชำก็ชำเหมือนกับปลูกแคคตัสทั่วๆไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องล่อรากอะไรนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ติดง่ายนะคะ เพียงแค่ เรารดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ดูแลอย่างถูกวิธีก็ติดแล้วนะคะ สำหรับช้างนะคะ นี่ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ จะให้ดูอีกไซส์หนึ่ง ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์เล็กเล็กลงมานิดนึงนะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ กลุ่มนี้ ส่วน2ต้นนี้เนี่ยก็ยังไม่มีดอกเหมือนกัน มีขนาดที่ใหญ่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีดอกเหมือนกันนะคะ มุมเกษตรก็ไม่รู้ว่าดอกของเขาจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวยังไงถ้าเขาออกดอกมุมเกษตรค่อยถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกับมุมเกษตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน่อ 2ต้นนี้เนี่ยจะเอาตัวอย่างนะคะ ที่จริงชำไว้หลายต้นมาก แต่ว่าจะเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับ2ต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นที่มุมเกษตรชำไว้นะคะ ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ยอดของเขาเดินดี หนามของเขาเกิดใหม่แล้วนะคะ แล้วก็รากของเขามาแล้วนะคะ เขามีขนาดประมาณเซนกว่า2เซนนะคะ ได้มาจากต้นนี้นะคะ มุมเกษตรเด็ดมาจากต้นนี้ไปชำนะคะ เขาติดง่ายจริงๆสำหรับช้างนะคะ ชำไม่ยาก แต่ว่าวิธีการดูแลเนี่ย เราก็ต้องใส่ใจนิดนึง เพราะว่าช้างเนี่ยเขาชอบที่จะเป็นพวกราสนิมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเวลาที่เรารดน้ำแล้วน้ำขัง หรือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ชื้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ เป็นราสนิมได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรที่จะเลี้ยงเขาไว้ ตรงจุดที่มีแดดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะคะ ช้างเนี่ยสามารถเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้ เพียงแต่ว่า เราต้องระวังในเรื่องของความชื้นนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนร้อยเนี่ย เราต้องคอยฉีดยากำจัดเชื้อราให้เขาด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะ เป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่าช้างต้นนั้นเนี่ยจะออกดอกแล้วนะคะ เราก็สังเกตที่ปุยสีขาวๆของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีปุยสีขาวๆแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเขาเริ่มที่จะ ได้อายุแล้วนะคะ เขาก็จะให้ดอกแล้วนะคะ ดูหน่อตรงนี้นะคะ หน่อตรงนี้อย่างต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย เขาก็จะยังไม่มีปุยนะคะ ปุยของเขาก็จะยังเล็กๆนะคะ อย่างต้นเล็กๆพวกนี้นะคะ ปุยของเขาก็เริ่มมาแล้วนะคะ อีกสักพักเขาก็คงให้ดอกนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาให้ดอกแล้วก็ดอกแตกต่างจากต้นที่วันนี้มุมเกษตรถ่ายให้ดูนะคะ มุมเกษตรก็จะมาถ่ายให้ดูอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูดอกของเขาอีกนิดนึงเนาะ นี่จะเป็นดอกของเขานะคะ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับช้างนะคะ หรือว่าสายพันธุ์ของช้างนะคะ มีรายละเอียดดีๆที่อยากจะแบ่งปันให้มุมเกษตรก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ มุมเกษตรเองก็ยังไม่ศึกษาเจาะลึกในรายละเอียดนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะมาแบ่งปัน ความสวยงามของดอกช้างให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ เราจากกันด้วยดอกแคคตัสสวยๆดอกนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ